รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัย ลดต้นทุนโลจิสติกส์ สร้างรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูง เพื่อกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค ยกระดับท่าเรือเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้า พัฒนาสนามบินและเส้นทางการบินใหม่ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับประเทศ กระทรวงคมนาคม ภายใต้การนำของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้สนองตอบนโยบายของรัฐบาล ภายใต้นโยบาย คมนาคมเพื่อโอกาสประเทศไทย โดยเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมระดมความคิดในการวางแผนงาน โครงการใหม่ที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสร้างโอกาสให้กับประเทศไทย พร้อมผลักดันให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งในระดับภูมิภาคอย่างยั่งยืน โดยมีแนวทางในการพัฒนา แปด ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ยกระดับระบบขนส่งสาธารณะ สอง ยกระดับความปลอดภัย สาม แก้ไขปัญหาจราจร สี่ สนับสนุนการท่องเที่ยว ห้า เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่าย หก เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้า เจ็ด สนับสนุนการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ และ แปด ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะนำไปสู่การเปิดประตูการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว สร้างการเป็นหับเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางในทุกมิติ พร้อมเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิต ลดต้นทุนการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ รวมถึงส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระทรวงคมนาคมจะเร่งรัดสานต่อโครงการและงานสำคัญให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม โครงการ วงเงินรวม หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดสี่สาม ล้านบาท เป็นโครงการต่อเนื่อง หนึ่งร้อยเจ็ด โครงการ วงเงิน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านบาท โครงการใหม่ หนึ่งร้อยสิบหก โครงการ วงเงิน แปดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเก้าจุดหกห้า ล้านบาท โดยมีโครงการที่สำคัญ เช่น ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบขนส่งทางราง ส่งเสริมการขนส่งสาธารณะในเขตเมือง โดยผลักดันกฎหมายร่างพระราชบัญญัติ การบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม และร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง เร่งประกวดราคารถไฟชานเมืองสายสีแดง สาม เส้นทาง เพื่อเติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เดินหน้านโยบายลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลทุกสายจ่ายไม่เกิน ยี่สิบ บาท เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชน เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในภูมิภาค จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดภูเก็ต เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าระหว่างเมือง โดยเร่งประกวดราคาและก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่สอง จำนวน เจ็ด เส้นทาง และจัดหารถสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จำนวน เก้าร้อยสี่สิบหก คัน เดินหน้าพัฒนาการขนส่งทางถนน เร่งแก้ปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพและปริมณฑล โดยดำเนินโครงการทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติ ลำลูกกา เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าระหว่างเมือง โดยขยายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขห้า ทางยกระดับอุตราภิมุข และเร่งรัดการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้า สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สอง ให้ครบทุกเส้นทาง เพื่อเป็นวงแหวนที่สมบูรณ์ รวมถึงสำรวจและออกแบบถนนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกรอบที่สาม ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจราจรเมืองหลักในภูมิภาค โดยเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างทางพิเศษจังหวัดภูเก็ต ระยะที่หนึ่ง ช่วงกะทู้ ป่าตอ เพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งทางบก ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวก ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบฟีเดอร์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การเปลี่ยนรถโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานไฟฟ้า อี วี การพัฒนาสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร และจัดหารถโดยสารระหว่างเมืองพลังงานไฟฟ้า เพิ่มศักยภาพการขนส่งสินค้าทางบก โดยเร่งพัฒนาสถานีขนส่งสินค้าบนเส้นทางรถไฟทางคู่ เพื่อเปลี่ยนถ่ายสินค้าจากถนนสู่ระบบราง ยกระดับการคมนาคมขนส่งทางน้ำ เร่งพัฒนาท่าเทียบเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยา สู่ความเป็นมาตรฐานสากล พร้อมรองรับการให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว ปรับปรุงกระบวนการระเบียบปฏิบัติ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมขุดลอกต่างตอบแทน บรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าด้วยการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม การพัฒนาท่าเรือกรุงเทพ และการใช้ประโยชน์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลักดันร่างพระราชบัญญัติระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาโครงการแลนบริดจ์ สนับสนุนการท่องเที่ยวโดยการให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการพัฒนาท่าเรือท่องเที่ยว Cruise Terminal เสริมศักยภาพการคมนาคมขนส่งทางอากาศ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินในระดับภูมิภาคด้วยการยกระดับการให้บริการโดยพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่ง ท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สอง ศึกษาออกแบบท่าอากาศยานล้านนาและท่าอากาศยานอันดามันเพื่อเป็นศูนย์กลางทางการบินในภาคเหนือและภาคใต้ รวมทั้งเตรียมความพร้อมการให้บริการการเดินอากาศรองรับการปฏิบัติการบินอากาศยานทางทะเล Seaplane Operations และเร่งติดตั้งอุปกรณ์ Automatic Border Control ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดอนเมือง และภูเก็ต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการ นอกจากนี้หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าขับเคลื่อนแผนงานโครงการใหม่ที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวม หกสิบสี่ โครงการ วงเงินลงทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ มิติทางราง ขับเคลื่อนการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เติมเต็มโครงข่ายระบบราง ยกระดับการเดินทางของประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพิ่มศักยภาพด้านระบบรางของประเทศ โดยผลักดันการพัฒนารถไฟความเร็วสูง ไทยจีน ระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมา หนองคาย และจัดหารถจักรดีเซลไฟฟ้า พร้อมอะไหล่จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คัน เดินหน้าแผนพัฒนารถไฟทางคู่สายใหม่ เพื่อสร้างโอกาสและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจท้องถิ่น ส่งเสริมอุตสาหกรรมราง พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ไทยสามารถผลิตหัวรถจักรและขบวนรถภายในประเทศ มิติทางถนน เสริมศักยภาพทางการแข่งขันของประเทศ ด้วยการเร่งผลักดันการพัฒนาโครงข่ายมอเตอร์เวย์และทางพิเศษ เพิ่มทางเลือกในการเดินทางและขนส่งสินค้า พร้อมเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางสู่เมืองหลักในภูมิภาค ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยพัฒนาโครงข่ายถนน อำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าถึงชุมชน พื้นที่เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และแหล่งท่องเที่ยว เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้แก่ประชาชน โดยปรับปรุงทางกายภาพของถนน และแก้ไขจุดเสี่ยง มิติทางบก ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของการให้บริการรถสาธารณะ พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งและกระจายสินค้า เพื่อขับเคลื่อนไทยสู่การเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ในระดับภูมิภาค มิติทางน้ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการพัฒนาเขื่อนกันทรายและคลื่นบริเวณร่องน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าออกของเรือขนส่งผู้โดยสาร และเสริมทรายเพื่อป้องกันการกัดเซาะบริเวณชายหาด รวมทั้งศึกษาแนวทางการส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางมารีนาของภูมิภาคอาเซียน ศึกษาความเหมาะสมการพัฒนาเส้นทางการขนส่งทางน้ำตามแนว เอ็ม อาร์ หนึ่ง นครสวรรค์ นครปฐม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งทางน้ำและการระบายน้ำ ตลอดจนยกระดับความปลอดภัยทางน้ำ โดยปรับปรุงกฎระเบียบการกำกับดูแลด้านความปลอดภัย คน เรือ ท่าเรือ มิติทางอากาศ เสริมศักยภาพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นและตั้งใจของกระทรวงคมนาคม ที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนแผนงานและโครงการต่างๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน สร้างโอกาสและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ พร้อมเดินหน้าผลักดันเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่งและเติบโตอย่างยั่งยืน